ก็สวัสดีวัยรุ่นเยวินไม้ทุกคนเนี่ยนะครับวันนี้อยู่ผมคินแดกคิงกับเพจ DragKing Thailand กันนะครับผมกับ EP 1 กับเจ้าโปรสัมพันธ์กันนั่นเอง วู้ โย กับแล้ววันนี้เรามาอยู่กับน้ำมัน M1 Extreme ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับน้ำมันเนี่ยรถแข่งรถซิ่งรถทุกรถสรรพสิ่งทุกรถนะครับใช้กันหมดครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะฝากดูไมค์ผมด้วยนะคะว่าเสียงดังเสียงค่อยเสียงเบาเสียงยังไง บอกคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับได้เลยนะครับผม เจ้าคันนี้มีแรงม้าอยู่ที่600นิดๆเลยนะครับแต่ ก่อนที่เราจะไปดูกันเราฝากแชร์ด้วยนะฝากแชร์ด้วยนะครับไปแบบให้เยอะๆเลยนะครับเพจเราจะได้มีคนติดตามเยอะที่เยอะมากขึ้นนะครับตอนนี้ เข้ามากันเยอะๆด้วยนะครับแต่อ่ะ เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ มาเราเริ่มกันที่ส่วนล้อก่อนเลยนะครับ ล้อหน้าเป็นของ Herzier ล้อแม็กเป็นของ Well Racing นะครับเป็นหน้าเดฟนะครับเล็กๆที่ขุอนนแนะนิดนึงนะครับงอเป็นไง ส่วนประตูหน้าสี่ประตูเลยนะครับสี่บานเลยนะครับรวมถึงประตูตรงกระบะด้วยนะครับเป็นคาร์บอนแท้ไม่มีจีนแดงผสมนะครับอย่าหาว่าเอาจีนแดงมาแปะเล่นๆนะฮะ กระจกเป็นของอะคริลิก เอ๊ะลืมคาร์บอนเป็นของ อาคณะนะครับผม รวมทั้งกระโปรงหน้าด้วย กระจกเป็นของอะคริลิกเพื่อทำให้รถมันมีน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับ ส่วนมาเรามาต่อกันที่ล้อหลังเลยนะครับล้อหลังเป็นล้อที่แบบทุกคนเห็นนะว่ามันใหญ่มากๆเลยนะครับ ล้อแม็กเริ่มจากล้อแม็กก่อนเลยนะครับ Well Racing กับยาง MT Street Mickey Thompson นะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับล้อใหญ่ไม่มีดอกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่อนกี่ปีกี่เดือนดีนะครับไม่มีดอกเลยอะฮะ <laughs> ส่วนเรามาสู่กันที่หลังอ่ะ <laughs> มาส่วนกันที่กระบะหลังกันนะครับหม้อน้ำมาไว้ย้ายมาไว้ด้านหลังนะครับ ปั๊มติ๊กแล้วก็ ถังน้ำมันหม้อน้ำอินเตอร์น้ำนะครับมาไว้ด้านหลังเป็น2ด้านเลยนะครับเพื่อให้น้ำหนักสมดุลกันเวลาออกตัวมันจะได้ไม่ตีลังกานะฮะ เดี๋ยวว่าจะพังอีกไม่ได้แข่งกันสักทีนะฮะ ส่วนกระบะหลังเดิมๆเลยยังไม่ได้แต่งอะไรทั้งนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ให้ดูหน้าตาคร่าวๆด้านนอกกันก่อนเลยนะครับ ตากล้อง ให้ดูเร็วๆ แล้วเราก็ทำการ มีลายเป็นน้ำมัน M1 Extreme ด้วยนะครับเป็นลายที่ผมว่าน่าจะสวยพอตัวเลยนะฮะมีความ วัยรุ่นนิดนึงนะครับตรง X นะครับมีความ คลาสสิกในตัวอักษรมีการ เพิ่ม layer ชั้นให้มันมีสีขาวเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ มีลายผ้ากลางด้วย งอ แล้วมี .com ด้วยนะครับอย่าลืม search เข้าไปด้วยนะครับ มาเรามาที่ส่วนเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับ เราต้องรอเรือชัดๆกันนิดนึงอ่ะอย่าลืมน้ำมัน X1 Extreme ด้วยนะครับ ตะกร้า เครื่อง แรงม้าอยู่ที่600นิดๆ torque 1,200ไม่ถือว่าน้อยนะครับเยอะเลยเลยครับ ต่อไปที่ลูกซิ่งเครื่องซิ่งลูกซิ่งอะไรล่ะลืมไปผมเป็นลูกปากบังกูด้วยต้องลูกซิ่งสิ เครื่องซิ่งลูกก้านข้อฝาสูบเปิด port ไอดีไอเสียอย่างดีเลยนะครับช่วงล่างของอาร์มนะครับ
เทอร์โบ
เทอร์โบ 3,000 นะครับ Pro 3,000 นั่นเอง
ปิงเทอร์โบ
วินเทอร์โบซิ่งนะครับผม
ปิงเทอร์โบซิ่ง
ปิงเทอร์โบซิ่งนะครับผม เป็นไงสวยไหมครับทุกคน มีท่อเข้าไปข้างในด้วยนะครับโคตรเท่เลยครับ นี่ป๊อปอายหรือเปล่าเนี่ยมีบุหรี่ดูดอยู่ข้างหน้าด้วยนะฮะ เห็นไหมทุกคนใหญ่มากเลยเนอะเอาหัวมุดเข้าไปได้เลยนะเนี่ย
ไหนไหนมุดได้เปล่า
อ่ะได้ลองดู
ไหนมุดดิ
เห็นไหม
มุดได้ด้วยจริงๆด้วยนะ
มุดได้
โอ้โหสุดยอดเลยคินแดกคิงนี่เดี๋ยวก่อนตอนนี้เขาทำเป็นอินเตอร์อะไรครับคิน
ฮะ
อินเตอร์
อินเตอร์น้ำสิครับ
เหรอครับ
จะให้เป็นอินเตอร์ลาวาอินเตอร์ obsidian อินเตอร์เพชรเหรอครับ
อ๋อนี่เลยปั๊มหัวฉีดของใครครับคิน
ของช่างเอวังใหญ่เอวังน้อยนะครับ
โอ้ มีมุกด้วยนะฮะเดี๋ยวจะติดเครื่องให้เพื่อนๆฟังป่ะเนี่ย
ใช่ครับถ้าเกิดรีวิวจบแล้วนะครับ
เหรอ แล้วก่อนอื่นจะฝากให้เพื่อนๆช่วยไลค์ช่วยแชร์
ใช่ช่วยแชร์ออกไปกว้างๆด้วยครับแล้วอย่าลืม YouTube คินแดกเอ้แดกเค Channel นะครับตอนนี้คนดู
ฝากด้วยกับน้องใหม่
ต่อเพิ่งจะเริ่มทำนั้นได้คนดูยัง100-200อยู่นะครับก็เข้าไปดูเข้าไปกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับ
อาคินครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000
ได้ครับผม
ลูกกันข้อก็ทำมาหมดแล้ว
ใช่ฮะ
แรงม้าตอนนี้ก็เยอะแล้ว
ใช่ครับ
อยู่เท่าไหร่ครับ
600เนี่ยนะครับถือว่า
โอ้ 600ถือว่าเยอะเลย
บินไปอวกาศได้เลยนะฮะเทียบกับองค์กรนาซาได้เลยฮะ
เหรอครับออกไปนาซาเลยนะ
ครับผม
ผมว่าคินน่าจะไปดีดโดนตัวไหนมาแน่เลยครับ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
คินไปโดนตัวไหนมาครับ
โดนตัวของวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะ
อ้าวภายในมีอะไรบ้างพินพาไปดูหน่อยไป
อุปกรณ์ โอเคฮะ นี่อย่างแรกเลยนะครับเบาะเคอร์กี้หลังเป็นรูเลยนะไม่รู้โดนใครยิงมานะฮะแล้วบาดเจ็บสาหัสขนาดไหนก็ไม่รู้นะคนพาไปโรงพยาบาลอย่างแรกเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับเบาะเคอร์กี้นะ KIRKY นะครับผม
โอ้โหแล้วนี่ body ยังไม่มีการเลาะเลยครับคิน
ใช่เต็มๆอย่างสวยงามแบบเป๊ะๆนะครับ
อ่าฮะอันนี้ใช้กล่องใดครับ
กล่องแบตเตอรี่มั้งครับ
<laughs>
กล่อง
อ๋อกล่องเดิมแมปเพียวใช่ไหมฮะ
ครับผม
จากไหนครับเนี่ย
จากโรงงานฮะ
ไม่ใครเป็นคนจูนให้
ช่างไอวังน้อยเลยครับ
เหรอฮะอ๋อ
บอกเลยว่าประสิทธิภาพรีดได้ออกมาอย่างสูงเลยครับ
เหรอครับจึงถึงได้ม้าเยอะขนาดนี้
ใช่รับได้ถึง600ไปองค์การนาซาได้เลยนะฮะ
<laughs> ใช้ odometer ตัวเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
boost รู้ไหมใช้อยู่เท่าไหร่
บูท100ป่ะครับ
ไม่ใช่ boost ตัวนี้นะ ป่าว่าน่าจะอยู่ประมาณ60-70 ปอนด์
โอเคครับ
เครื่องตัวนี้อันนี้อะไรเนี่ย ฮะตัวนี้ตัวอะไรฮะเนี่ย
อินเตอร์ใช่ไหมครับ อินเตอร์น้ำนะครับ
อ่าฮะโอ้อ๋ออินเตอร์น้ำมาฝังอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่
มันดูแปลกๆไหมครับมันก็ไม่แปลกนะแต่มันก็เฟี้ยวดีฮะใช่ฮะ
นะมันเท่ เกียร์ก็เป็นของ VGS ใช่ป่ะ
ใช่ฮะแล้วก็ body นี่คือแบบโล่งโจ้งเลยนะครับเพื่อให้รถมันเบานะฮะ
เหรอ เวลาออกตัวจะดีกว่า
รถธรรมดาฮะ
ใช่ครับผม
โดยเฉพาะล้อใหญ่ล้อหลังใหญ่นี่คือ burn ยางได้ดีฮะแล้วพุ่งไปเลยครับ
อ่าฮะล้อหลังเนี่ยมันเป็นยาง drag radial ใช่ไหม
Yeah
นี่ไม่ใช่ยางเรเดียนธรรมดาทั่วไปที่วิ่งกันบนท้องถนน
เป็นของแดกเลยนะฮะก็คือ วงการแพทย์แดกโดยเฉพาะเลยนะครับ
<laughs> ป่าว่าคินต้องไปโดนตัวไหนมาแน่เลย
อ้าวเดี๋ยวถูก
คันนี้ติดได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ติดได้ป่ะ
ได้ครับ
จริงติดให้เพื่อนๆดูหน่อยได้ป่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเราต้องเปิดอันนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็1 2 3เอาเลยไหมครับ
เอาเลย
1 2 3
โอ้โหอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวป่าไปดูก่อน โอ้โห
เป็นไงบ้างครับวัยรุ่น
เครื่อง 3,000
เจ็บตูด
อย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าว
ท่อออกข้างเลยฮะ
มีแฟนเพจบอกสุดยอดครับ
ใครครับผม
มีแฟนเพจบอกมาสุดยอดน่าจะเป็นเสียกุ้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฝากอะไรถึง เพื่อนๆหน่อยไหม
ก็นิโปสาบานเลยกับน้ำมันเครื่อง
<laughs> สำลักควัน
ใช่เขารักไปน้ำมันเยอะมาก
สำลักควัน
อันนี้ขยังอมดูดมาใช่ไหมครับดูดมายันนี่เลย
เอ ออ่ะ มีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆอีกไหม
ก็อย่าลืมเจ้าโปร 3000X กับน้ำมันเครื่อง M1 X Team ด้วยนะครับ อุ้ยหนัก <laughs> นี่น้ำมันเครื่อง M1 X Team นะครับและ กับสปอนเซอร์หน้าใหญ่ใจโตยิ่งกว่าเจ้าสัวก็คือน้ำมันเครื่อง M1 Extreme บูเทอร์โบราบุรีน้ำมันใสดีเซล นักกิจชาติเชียงกงเลยนะครับผม
แล้วก็ คันนี้
สุด
วิ่งเวลาอยู่เท่าไหร่รันแรก
10.1 ครับ
10.1 เลยเหรอ
ครับ
โอ้นี่ไม่เคยเจอควันหายใจไม่ออกเลย
ใช่สำลักไม่ออก
<laughs> นะจมูกบานเลยครับ
<laughs>
<laughs> อ่ะฝากอะไรถึงเพื่อนๆแฟนเพจหน่อย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube DragKing Channel ด้วยนะครับตอนนี้คนติดตามอยู่แค่ 3,000 เองนะครับคนดูแค่100-200 เองนะครับก็เพิ่งเริ่มทำนั่นเองแล้วก็อย่าลืมเพจ DragKing Thailand ด้วยนะครับเป็นเพจใหม่เลยนะครับเพิ่งก่อตัวเองนะครับเป็นกลุ่มเล็กๆถ้าเกิดทุกคนช่วยกดไลค์แค่1ไลค์นะครับหรือว่ากดตามด้วยมันก็กลายเป็นก้อนที่ขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม
แล้วฝากอะไรกับคินหน่อยไหม คินจะฝากอะไรหน่อยไหมกับตัวของ พิธีกรเองเนี่ย
หล่อสวยเอ๊ะ
<laughs> เราสวยได้ยังไงอ่ะ
หล่อดีกับ เจ้าโปร 3,000 นี่คือหล่อโหวิ่งนะ
ฝากเพจเราอีกทีนึง
DragKing Thailand ครับผม
ก่อนจบวันนี้
เอาไงดีครับพี่น้อง
ก่อนจบทำไงฝากสปอนเซอร์อีกสักรอบหนึ่งไหม
ได้ครับกับน้ำมันเครื่อง M1 XD บูเทอร์โบราบุรีนะผู้สัตว์ดีเซลแล้วก็นักจิตลงชาติเชียงโกนะครับ
แล้วก็ฝาก คินแดกคิงน้องใหม่ในวงการแดกด้วย
คินแดกคิง ใช่ครับผม
ฝากเลยครับ
คินแดกคิงผมเองดินแดกคิงสวัสดีวัยรุ่นหยิบมาทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเจ็บไปผมไม่ใช่คินแดกคิงครับ